ความถี่แรกนะครับเป็น ซี เอช ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ วิธีการตั้งโทนก็กดฟังก์ชันนะครับ แล้วก็กดปุ่มเลขสองนะครับ ซี ที ดี ซี เอส นะครับ ครั้งแรกจะเจอ off นะครับ เราก็เลื่อนมาที่ ดี ซี เอส นะครับ แล้วกดฟังก์ชันยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับสวัสดีครับพบกับ Aod YBH นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการตั้งโทนวิทยุสื่อสารนะครับ FUJITEL นะครับรุ่น FB ห้าแปดศูนย์ เอ็น นะครับคือเจ้าตัวนี้นะครับ ก่อนที่เราจะ มาตั้งโทนนะครับ ผมจะให้ทำการทดสอบดูนะครับ เครื่องนี้นะครับผมตั้งโทนไปเรียบร้อยนะครับ เป็นโทน ดี ซี เอส นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ โลหนึ่งสองสามนะครับ เครื่องนี้ก็ ยังไม่ได้ตั้งโทนก็สามารถรับได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องที่ยังไม่ตั้งโทนนะครับ กดพูดไปช่องเดียวครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ คือ เครื่องที่ยังไม่ตั้งโทนนะครับ ไม่สามารถที่ จะ ส่งเสียงมาถึงเครื่องที่ตั้งโทนได้นะครับ วิธีที่ตั้งโทนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม
ครับ วิธีเราตั้งโทนนะครับผมจะใช้ ช่องความถี่แรกนะครับเป็น ซี เอช ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ วิธีการตั้งโทนก็กดฟังก์ชันนะครับ แล้วก็กดปุ่มเลขสองนะครับ ซี ที ดี ซี เอส นะครับ ครั้งแรกจะเจอ off นะครับ เราก็เลื่อนมาที่ ดี ซี เอส นะครับ แล้วกดฟังก์ชันยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ เรา จะมากำหนด การ ตั้งค่า ภาครับนะครับ กดฟังก์ชันนะครับ แล้วก็กดเลขเจ็ดนะครับ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็มาที่ สามสิบสอง นะครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ กับเครื่องก่อนหน้านี้นะครับ กดฟังก์ชันอีกทีเพื่อยืนยันนะครับ กำหนดการตั้งค่าภาคส่งนะครับ กดฟังก์ชันนะครับ แล้วก็เลขแปดนะครับ ที เอ็กซ์ ดี ซี เอส นะครับ จะเจอ off แล้วก็เลื่อนมาที่ สามสิบสอง เหมือนกันนะครับ เมื่อใดแล้วก็กดฟังก์ชันนะครับ ยืนยัน เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้นะครับสำหรับการตั้งโทน เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ
หลังจากเราตั้งเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ อันนี้คือเครื่องแรกที่เราตั้ง โทนไว้ก่อนนะครับ เราทดสอบกัน โลหนึ่งสองสามนะครับ ก็ ส่งสัญญาณมาหาอีกเครื่องหนึ่งได้นะครับ อันนี้คือเครื่องที่ยังไม่ตั้งนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ ยังจำได้ไหมครับที่ว่า เวลาเรากดคีย์ไปเครื่องที่ตั้งจะไม่ได้ยินเสียงเวลาเรากดพูดนะครับลองดูกันนะครับ โลหนึ่งสองสามนะครับ โลหนึ่งโลหนึ่งสองสามครับ หลังจากเราตั้งเสร็จแล้วครับสองเครื่องนี้ก็สามารถที่จะ ส่งสัญญาณหากันได้พูดคุยกันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ